สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านโมเดลเรซิ่นกันนะครับสำหรับเจ้าบ้านโมเดลตัวนี้ ผมซื้อมาจาก Shopee ราคา 50 บาทครับ เมื่อได้มาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ใส่ซองพลาสติกมาให้ ตัวบ้านมีขนาดเล็กกระทัดรัดสีสันสวยงาม ลวดลายออกแบบมาได้ลงตัว มีรายละเอียดของหินกำแพงบ้านที่เห็นได้ชัดเจน รวมทั้งหลังคาเองก็ชัดเจนเช่นเดียวกัน การลงสีก็ทำออกมาได้สวยงามไม่ฉูดฉาดเกินไป แต่ตัวต้นไม้นั้นดูแล้วยังไม่สวยเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรครับ เราสามารถที่จะนำผงหญ้าเทียมมาเสริมแต่งให้ต้นไม้ของเรานั้นดูสมจริงให้มากยิ่งขึ้นได้ในทีหลัง ขนาดของโมเดลนั้นถือได้ว่ามีขนาดกำลังพอดี ไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไป เมื่อนำไปตั้งโชว์แล้วก็สามารถให้ความสวยงามได้ดีทีเดียวสำหรับเจ้าโมเดลตัวนี้เหมาะสำหรับเอาไว้ประดับตกแต่งห้องนอนของเราได้แบบเดี่ยวๆ โดยที่ไม่ต้องไปรวมเข้ากับชุดโมเดลอื่นๆเลย แต่ถ้าเอาไปรวมเข้ากับชุดโมเดลที่มีขนาดใหญ่ เช่น โมเดลเมือง หรือโมเดลป่า ก็จะช่วยเสริมให้ชุดโมเดลนั้นๆ มีความสวยงาม และหลากหลายมากยิ่งขึ้น ถือได้ว่าเป็นของที่มีประโยชน์เป็นอย่างมากสำหรับคนที่ชอบโมเดลแบบนี้ เพราะมีราคาถูกและเรายังสามารถนำมาแต่งเติมให้มีความสวยงามให้มากยิ่งขึ้นได้อีกด้วย ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปหาซื้อกันได้เลยครับ มีขายทั้งใน Lazada และ Shopee สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ